สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสาธิตการติดตั้ง driver นะครับให้กับสแกนเนอร์นะครับ เป็นสแกนเนอร์ Brother นะครับ รุ่น ADS สองสี่ศูนย์ศูนย์ เอ็น นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ติดตั้ง driver นะครับมี driver อยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของ ยู เอส บี นะครับแต่รุ่นนี้สามารถใช้งานได้ผ่าน network ได้ด้วยนะครับ เพราะนั้นมันก็เลยจะเป็นการลง driver ผ่าน network ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวเครื่องสแกนจะต้องเชื่อมต่อสายแลนนะครับผ่าน network ในองค์กรนะครับให้ได้เสียก่อนนะครับก็ต้องเชื่อมต่อนะครับผ่านสายแลนเมื่อติดตั้งสายแลนแล้วถึงจะสามารถติดตั้ง driver แบบผ่าน network ได้นะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นการติดตั้ง driver ผ่านสาย ยู เอส บี นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนั้นผมจะยังไม่ลงผมจะยังไม่เสียบสาย ยู เอส บี นะครับจากตัวปรินเตอร์เข้ายังตัวคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของผมนะครับ แต่ผมจะไปดู driver กันก่อนนะครับว่าสำหรับรุ่นนี้มีรองรับหรือมีวิธีการยังไงบ้างนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เปิด Google นะครับ จากนั้นพิมพ์ชื่อรุ่นเข้าไปนะครับ เอ ดี เอส สองสี่ศูนย์ศูนย์ เอ็น นะครับ พิมพ์คำว่า driver เพิ่มเติมอีกสักนิด จากนั้นกด enter นะครับ โอเคนะครับ เจอลิงก์แล้วนะครับ ลิงก์นะครับควรดาวน์โหลดจากลิงก์ที่น่าเชื่อถือได้ ในที่นี้ก็ควรเป็นลิงก์ของเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับนะลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วนลิงก์อื่นๆไม่แนะนำนะครับ โอเคนะครับ ลิงก์ที่น่าเชื่อถือได้อันดับแรกนะครับ เป็นลิงก์ Brother ประเทศไทยนะครับ ผมคลิกเข้าไป เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับหน้าตาของหน้านะครับที่ให้เราเลือกนะครับต่างๆนะครับ ในที่นี้ถ้าหากของใครนะครับที่แตกต่างออกไปนะครับจากที่มันเลือกเอาไว้ให้แล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็คลิกเลือกเอาใหม่นะครับ อย่างเช่นเป็น Windows แปด แล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจยังมีใครใช้อยู่ไหมนะ แต่ในที่นี้ของผมเป็น Windows สิบ ครับ ผมก็ยังเลือกเป็น Windows สิบ โอเคนะครับ ถ้าใครของใครเป็น แปด นะครับ ก็กดตกลงครับนะด้านล่างนะครับ หรือหน้าถัดไปเนี่ยนะครับ มันจะเปลี่ยนให้ท่านนะครับว่ามี driver เป็นแบบไหนนะครับ โอเค ของผมเป็น Windows สิบ นะครับ มันเลือกเอาไว้แล้ว ผมก็กดตกลงครับ เมื่อกดตกลงนะครับเราก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับผมแนะนำนะครับนั่นก็คือส่วนนี้นะครับส่วนอันนี้นะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ให้ท่านดาวน์โหลดตัวนี้ครับ เขาจะเขียนไว้ว่าแพ็กเกจ driver และซอฟต์แวร์ฉบับเต็มนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อคลิก เข้ามาแล้วนะครับท่านก็จะเจอกับเงื่อนไข นะครับข้อตกลงนะครับ จะอ่าน ก็ได้นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็กดยอมรับนะครับ เมื่อกดแล้วนะครับรอสักครู่มุมทางด้านขวามือเนี่ยนะครับก็จะ บอกว่าเราดาวน์โหลดอยู่นะครับ เมื่อดาวน์โหลด เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านก็คลิกเข้าไปได้เลย เมื่อคลิก นะครับรอสักครู่จากนั้นจะมีหน้าต่างนี้นะครับท่านกด yes ได้เลยนะครับ กดต่อไปนะครับกดยอมรับนะครับกดต่อไปนะครับ ขั้นตอนนี้แหละครับที่ผมบอกว่าสำหรับเครื่องนะครับรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อผ่าน network ได้นะครับผ่านสายแลนนะ นะครับเพราะนั้นถ้าหากว่า ตัวเครื่องนะครับเสียบสายแลนนะครับเป็นที่เรียบร้อยท่านสามารถใช้ การติดตั้ง driver ผ่านรูปแบบ นี้ได้นะครับ แต่สำหรับของผมเนี่ย ตอนนี้ผมสาธิตการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี นะครับผมเลือกเป็นหัวข้อนี้นะครับแล้วก็กดต่อไป โอเคนะครับขั้นตอนนี้นะครับขึ้นข้อความนะครับให้เรา นะครับเชื่อมต่อ นะครับกับ คอมพิวเตอร์หรือ พี ซี ของเรานะครับผมก็เสียบ สาย ยู เอส บี เข้าไปนะครับจากนั้นกด ต่อไปนะครับ โอเคนะครับเลือกชนิดการติดตั้งนะครับผมเลือกแบบมาตรฐานเลยนะครับนะฮะมันจะมีซอฟต์แวร์ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับผมก็กด ต่อไป โอเคนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีซอฟต์แวร์เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ผมไม่ขอพูดถึง เมื่อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยมาถึงหน้านี้นะครับ ผมก็กดต่อไปนะครับ ผมกดเสร็จนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนนี้คือการ แจ้งนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ จะปรากฏอยู่ทางด้าน ขอบขวาด้านล่างนะครับ บริเวณส่วนนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ต้องการนะครับ ผมก็กดไม่ต้องการรับข้อมูลซอฟต์แวร์ก็กดตกลง โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ติดตั้ง driver และก็ซอฟต์แวร์ที่ใช้งานให้กับเจ้าตัวสแกนเนอร์ Brother ADS สองสี่ศูนย์ศูนย์ เอ็น เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เบื้องต้นนะครับ เปิดโปรแกรมที่ เราติดตั้งเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ นะฮะตัวนี้เลยครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ กดยอมรับนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชันที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ จะอัปเดตก่อนก็ได้นะครับ หรือจะ cancel ไปก่อน ผมกดอัปเดตเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เหมือนกับการติดตั้ง driver นั่นแหละครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็น ซอฟต์แวร์มันฟ้องให้อัปเดต ผมก็เลยอัปเดตเพื่อให้เป็นปัจจุบันเท่านั้นเองนะครับ สำหรับใครที่ต้องการข้ามขั้นตอนนี้ก็ข้ามไม่ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ได้ โปรแกรม iPrint and Scan นะครับเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ถ้าใครนะครับ ลัดขั้นตอนนะครับก็มาถึงจุดนี้นะครับ จุดนี้เนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตดูนะครับมันจะขึ้นว่า no machine นะครับ select นะครับให้ท่าน กดนะครับ add machine ก่อนนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ ให้คลิกเลือกนะครับเชื่อมต่อนะฮะสังเกตดูนะครับด้านบนเนี่ยนะครับ ถ้าผ่าน network นะครับก็ให้กดตัวนี้นะครับ ถ้าหากมีเครื่องนะครับที่เสียบสาย ยู เอส บี ขออภัยครับที่เสียบสายแลนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ พี เขาก็จะ เกิดขึ้นใน เราเตอร์ นะครับเรียบร้อยนะครับ ก็จะตัวเครื่องก็จะโชว์บริเวณนี้นะครับ สำหรับ ยู เอส บี นะครับที่ผมเสียบอยู่นะครับมันก็จะขึ้นอยู่หน้านี้นะครับโอเคผมกดเข้าไปนะครับผมคลิกเข้าไปจากนั้นกดโอเคครับ นะครับเมื่อกดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับเมื่อขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับแบบนี้แสดงว่าสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ท่าน คลิกที่สแกนนะครับจากนั้นนะครับปรับแต่งตามความต้องการเลยครับในที่นี้นะครับคร่าวๆแล้วกันนะครับ หมวดที่เลือกอย่างเช่นปัจจุบันนี้นะครับเป็น auto นะครับ นะฮะสีนะครับเป็นแบบ ยี่สิบสี่ bit color นะครับจะเลือกเป็นขาวดำอย่างเดียวก็ได้จะ gray ก็ได้นะครับ ความละเอียดนะครับอยู่ที่สามร้อยนะครับ นะครับอ่ะ ตัวนี้คือหน้าหลังนะครับจะปิดหน้าหลังก็คือสแกนหน้าเดียวหน้าหลัง เป็นแบบสมุด หน้าหลังเป็นแบบแท็บเล็ตสไลด์นะครับโอเคนะครับอันนี้ผมไม่ปรับอะไรเลยครับ แล้วผมก็คลิกสแกนหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับท่านสามารถกดที่ all setting นะครับมันก็จะขึ้น รายละเอียดปลีกย่อยต่างๆให้เราขึ้นมานะครับแต่ในที่นี้ผมไม่ปรับแต่งใดๆนะครับผมก็เลือกตามที่เขาเลือกมาให้แล้วนะครับเป็นค่า default ผมคลิกสแกน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ สแกนนะครับ เมื่อท่าน ได้ไฟล์ที่ต้องการในที่นี้สามารถปรับแต่งได้นะครับ นะลักษณะอย่างนี้นะครับ ปรับแต่งตาม ตามที่เราต้องการ จากนั้นกด Save to พี ซี นะครับ หรือจะใช้รูปแบบอื่น อันนี้ผมไม่ขอพูดถึงนะครับ โอเค ที่ผมต้องการก็คือ Save to พี ซี นะครับ เราก็เลือกชนิดของไฟล์นะครับ ในที่นี้ผมต้องการเป็น พี ดี เอฟ ใครต้องการเป็นรูปภาพก็เลือกเป็น JPEG นะครับ ตั้งชื่อนะครับ นะโอเค สถานที่การจัดเก็บนะครับ โอเค จากนั้นผมกด Save ครับ โอเคนะครับ ดับเบิลคลิกตรวจสอบดูสินะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่คือผลงานที่ออกมาจากสแกนเนอร์นะครับ เป็น Brother ADS สองสี่ศูนย์ศูนย์ เอ็น นะครับ การติดตั้ง driver นะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ เทคนิคการใช้งานต่างๆนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่ใช้ให้ทดลองใช้งานดูนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านใดที่ ใช้รุ่นนี้หรือได้เครื่องรุ่นนี้มานะครับ แล้วกำลังหาวิธีกันอยู่นะครับ ฝากกดถูกใจนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ